อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราตัดเสร็จแล้วนะคะเอ่อช่างอุตัดลักษณะการตัดนะคะ layer นะคะ เป็นทรงคล้ายๆทรงฟาร่า นะคะ ก็เราจะ layer นะคะ เอาความยาวออกนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง นะคะ อันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณดาวนะคะ มาจากคุณดาวมาจากไหนคะ
ปทุมจ้า
อ่ามาจากปทุมนะคะ ก็ หน้าม้านี่ คุณดาวสวยมากเลย เห็นไหมคะ เราตัดประมาณนี้นะคะ ก็เพิ่ม layer นะคะ แล้วก็ไดเซตนะคะ ก็แล้วแต่เราจะเซตนะคะ อาจจะเซตเป็น ม้วนออกก็ได้นะคะ หรือม้วนเข้าก็ได้ อันนี้ช่างอุ๊ ไดลักษณะม้วนเข้านะคะ ก็ layer ความสูงประมาณนู่นเลย เพราะผมคุณดาวเขายาวนะคะ นี่จุด layer อยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ก็คืออยู่ประมาณ กลางศีรษะพอดีนะคะ แล้วเราก็ไดนะคะ แบ่งผมเป็นชั้นๆนะคะ ลักษณะการตัดก็ง่ายๆนะคะช่างอูเริ่มตัดจากหน้าม้าก่อนนะคะ วัดหน้าม้าแล้วก็ตัดตามลูกค้าสั่งนะคะ แล้วก็แบ่งผมนะคะ ด้านข้างนะ พาดมาข้างหน้านะคะ แล้วเราก็ตัดสไลด์สไลด์เข้าใบหน้านะคะ ตามความยาวจุดเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ ริมฝีปากหรือปลายคางก็ได้นะคะ แล้วแต่คุยกับลูกค้าตกลงเอานะคะ จากนั้นก็ช่างอูยกด้านบนขึ้นนะคะ layer จุด center ตรงบริเวณนี้นะคะ ยกขึ้น ตั้งขึ้นประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานะคะ ยกข้อศอกขึ้นนะคะ แบ่งเป็นกลีบส้มนะ ก็ตัด บนตัดทางซ้ายและขวาเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็เช็ค แนวนอน
ด้านข้างนะครับมันไม่จำเป็นต้องเข้ากันสองข้างนะ
นะคะ แนวนอนยกเช็คตั้งขึ้นนะคะสองข้างก็ยกขึ้นเหมือนกันนะคะ
ฝั่งด้านขวาถ้าเราสไลด์ ขึ้นไปปลายจมูก
ตามรูปทรงเรขาคณิตนะ
เราจะข้างเกิน
เราก็จะได้ทรง
เราจะตัดประมาณ
สวยๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณดาวนะคะ
ให้ยาวเราไว้เต็ม
ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ เพื่อเผยแพร่ลงไปใน YouTube นะคะ ก็ มาไกลนะ จากปทุมธานีนะคะ อ่า วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ คุณดาวนะ ก็ขอให้คุณดาวเดินทางสุข โดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ โอเค วันนี้ช่างอุลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่ตัดที่นี่ผมมองออก
ร้านกำเนิดซาลอนนะคะ ตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน ห้าสิบสอง นะคะ สำรองจองคิวทุกวันนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะคะ สำรองคิวล่วงหน้านะคะ ลูกค้า ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ